ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง action เฮ้ยใครทำเสียงลุงวะ พัดมึงทำเหรอ
บาคูมเสียงบาคูมพี่
เฮ้ยเหมือนลุงเลย
เหมือนกันผมก็นึกว่าเสียงพี่ผมก็เปิดไมค์พี่เหรอวะ
เฮ้ย ที่นี่มันเป็นไม้สัก กูตกใจนึกว่ามีคนเสียง
เออนึกว่ามีคนเสียงหลุด
ไอ้เหี้ยกูเกือบด่าแล้ว เอาไป ลืมตาเลย ลุงตื่น อ่ะที่นี่ที่ไหนวะ ลุงอย่าพูดแต่เพอเอาใหม่ มีตำรา มีคาถาด้วย มีปีกอย่างนี้เธอเป็นนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทำหน้าเขิน โห เป็นนางฟ้าเหรอ เอ้ย ดาบหายไปไหนวะ ดาบ เออ ขอบคุณครับ นี่คือดาบผมเองอะ <laughs> อะไรเหรอครับ ให้คืนเตียงไม่ผมไม่ได้ต้องการอย่างว่าครับ ลุง อะไรบ้าง
อะไร
คัดก่อน ใครยิงธนูเมื่อกี้
นั่นดิ
ใช่นางฟ้าอาบต้องแลแน่ๆแล่ครับ ไม่หมายถึงของแลไง ผู้หญิงอาบทั้งทีเลยนะแชมป์ มาเถอะครับลุงอย่าพูดมาก อุ้ย มืดแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย เหนื่อย หอบมาก ลุงพลครับทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ลุงกำลังอาบแดดอยู่นะแชมป์ รู้สึกว่าอากาศช่วงนี้มันเย็นๆนะก็เลยออกมารับแสงแดดสักหน่อยนะ
อาบแดดอะไรตอนนี้วะแชมป์บอกไปดิกี่โมง เออ ตอนนี้บ่าย 3ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับที่จะมาอาบแดดอ่ะ
เออใช่ใช่งั้นแชมป์ก็มาอาบแดดกับลุงก็ได้นะ
จะได้
รับวิตามินดี
เกรงใจครับ
ถ้าเธอมีหน้าอกใหญ่ๆคนอื่นเขาก็จะมองหน้าอกเธอ พอคนอื่นเขามองหน้าอกเธอผมก็จะหึง พอผมหึงเราก็จะทะเลาะกัน พอเราทะเลาะกันเราก็จะไม่ได้คบกัน ก็นั่นแหละฮะตามนั้นแหละ
ก็ได้
อ๋ออันนี้นมหายเหรอโอ้ไม่นะ
เดี๋ยว ไอใครวะ เข้าไป1 2 action
คำแม่มันหยังวะ ฝ่าแจงจางปางอยู่
ครับ
3 2 1 action
เฮ้ย เฮ้ยบ้านไอ้เหี้ยหมาที่ไหนเห่าวะไอ้สัตว์
หมาบ้านเราเลยหมามันนู่น
นี่สองซ้ำ รู้ว่าบ้านกูรู้ หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ลุงโอ้โหนอนกินที่มาหาผมเลยลุง ลุง ลุง เรียกไม่ตื่นด้วย เฮ้ย เอ้า ลุงพลครับ
ครับ
เอ้า ลุงพล
เอาว่าไงแชมป์
มายืนอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ก็ลุงกำลังจะไปนอนน่ะ
ฮะ
เนี่ย มันค่ำแล้ว ง่วงมากเลย
ไปนะตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่มันค่ำแล้วมันค่ำแล้ว ไปนอนก่อนนะ
ผม ซ้ำ ลุงพล
เอามีอะไรเหรอ
โอเคไม่มีอะไรครับถ้างั้น โหเงียบหมดเลย เฮ้ย พวกนายสองคนน่ะทำอะไร
อ๋อ บ่ได้เห็นหยังครับพอดีกำลังเบิ่งว่ามันค่ำหรือมันมืด เอ้ยมันมืดหรือมันแจ้ง
คือเมื่อคืนน่ะผม หลอกลุงพลน่ะแล้วลุงพลก็หลงเชื่อว่าเมื่อคืนเนี้ยคือตอนกลางวัน
อ้าว
ใช่ผมลืมเฉลยอ่ะ
อ้าว ผมก็งงอยู่เขาบอกว่ามันค่ำแล้วเขาจะไปนอนก็เลยมานั่งเบิ่งกระบะคุ้มมันค่ำมองไง
<laughs> แล้วกูไม่บอกตุ่นไปแล้ว
ผมไม่กล้าบอกอ่ะ
เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม้อะไรก็ได้ที่มันทำกีตาร์ได้ครับผมไม่รู้ว่าไม้อะไร
โอเคครับได้เดี๋ยวผมไปหาให้
ครับผมอย่าลืมหาเหล็กมาด้วยนะครับเอาไว้
โอเคครับ
สายกีตาร์ ครับ
ครับผม ใช่เหรอพี่ <laughs> เหล็กกับสายกีตาร์เหรอพี่
น่าจะเปลี่ยนนะตินเป็นไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ด
ทำไมวะเหล็กทำสายกีตาร์แปลกตรงไหนวะ
ไม่พี่มันต้องเป็นเส้นเอ็นเอ้ยไม่ใช่เส้นเอ็นอะไรนะพี่วี
ไม่
ก็ต้องเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
เป็นสปริงไม่ใช่เหรอมันเป็นเหล็กคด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 กันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กนี่
เอาถ้าไม่ใช่เหล็กแล้วมันคืออะไรอ่ะ ทำไมนะ action เออเหรอ อุ้ยอุ้ยผมมาขัดจังหวะพวกคุณปะเนี่ย
ใช่ดิออกไปออกไปออกไป
โทษครับโทษครับโอ้ย โอ้ตายตาย อะไร
แมวแมว
ไหนแมว เอ้าเป็นอะไรกับแมวอะ
ผมไม่ชอบแมว
น่ารักจะตายแมวแมวแมว
ครับ
แมวแมวแมว <laughs> ฉันพูดเล่นนะ
ผมอะ
<laughs> อะไรวะกลัวแมวจริงปะเนี่ย
ถ้าผมตกใจจนระเบิดคุณจะทำยังไง
อุ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะ
อีหยัง
เออ
อ๋อผม
ตัดไม้ได้ยังอะ
อ๋อผมได้ละครบละ กีตาร์ผมบ่ใส่เยอะดอกไม้เอาไป8อันก็พอเหลือก็8
เออ no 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 แป๊บนึงโอเค
อัน
achievement ขึ้น
Oh my god achievement
ติดเฟรมแน่ไปไกลๆอ่ะไอ้เหี้ยที่ไม่ใช่บนฟ้า
ลอยไปแก่ไกลเย้เอลอยไปแก่ไกลที่พี่หาพี่
พี่หาใครก็ได้
เกมโหมด 3ดิจะได้ไม่เห็น
ก็ได้ใคร เอาพี่หาพี่บอย
หนึ่งสองสาม นายตาฝาดหรือเปล่าฉันไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
ผมเห็นนะจริง
อ๋อ นี่ เจอตุ่นหรือเปล่าตุ่น
ครับ
เอ้ย นายตัดไม้อยู่เหรอ
วางไหน ครับแมนครับ
เออ
ผมได้พอดีแล้วกีตาร์บ่ได้ใส่หลายดอกมั้ง
โอ้
อันนี้
เฮ้ย
ไม่ยังกันนี่
ก็ว่าจะเดินเล่นนะครับแล้วก็มาเจอคุณตรงนี้อ่ะ
อ๋อ
แล้วคุณเอาให้ผมทำไมเนี่ยผม
เอ้า
ให้คุณสร้างกีตาร์
กะ อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
โอเคครับผมคิดว่าไปหามาให้
เออ
ผมก็เบิ่งดูมันกลมมันหยังนี่
ฮะ
เนี่ยมันหลุมอีหยัง
นั่นดิ
อ้าวคุณไม่ได้ขุดเหรอ
บ่
โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
ผมมาตัดต้นไม้ผมจะขุดได้หยังเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรคุณตุล
ผมบ่รู้ผมบ่รู้ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมบ่รู้
เดี๋ยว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  คุณตุลเสียงมันอยู่ใกล้เรามากเลย
ครับ เฮ้ยตัวยังนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ มาคุมระเบิดดิ เร็ว
ตัวยัง
มันไม่ตาย เฮ้ยตัวอะไรอะคุณตุล
ผมใคร ผมก็บ่รู้คือกันครับมันน่าจะเป็นไส้เดือนยักษ์บ่ซั่นกะ แป๊ดบูมหรือตัวหยังสักอย่าง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาชี่เจอขวัญไหมล่ะเจอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
ไอ้เหี้ยมึงกูจะตายไอ้สัตว์เอ้ย
ทีนี้มึงหนี ทีนี้มึงหนีแล้วบอกว่าสู้ไม่ได้
หนีดิพี่
หิวให้กูดิหิวให้กูดิ
หนึ่งสองสาม โอ้โหไปเร็วมากพวกนั้น อย่า เฮ้ยเฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย อย่า อย่า นี่นะ อย่า โอ้ นี่นะ อย่านะ อย่า อึบ อึบอึบ ช่วยด้วย โอเคทีนี้ ลุงมาถือกีตาร์ ฮะ เฮ้ย ลุงทำได้ไงเนี่ย มันถอยเลย ลุงโอ้โห โอ้โห สุดจัดสุดจ จัด <laughs> เป็นไงแชมป์ ลุงแล้ว ลุงไล่มันได้ไงเนี่ย ไม่แกตุนรีบทำกีตาร์ให้ลุงเลยและอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้ ตุนกลับบ้านไปแล้วรีบทำกีตาร์ให้ลุงเลย ลุงก็เลยได้เอามาใช้เอ้า แล้วมันช่วยให้เจ้าหนอนยักษ์แล้วมันช่วยให้ไส้เดือนยักษ์เมื่อกี้มันถอยไปได้ไงอ่ะ อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ไส้เดือนยักษ์แชมป์มันคือ dead worm หรือว่าหนอนทะเลทรายอันที่จริงมันต้องอยู่ทะเลทรายทำไมมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ เหรอครับใช่มันกลัวเสียงดนตรี โอ้ยอร่อย <laughs> อยากกินบ้างจัง
เฮ้ยแกมาช้าแกอดกิน
เออเหรอล่ะ
ไม่เห็นนะรู้สึกเหมือนออกไปด้านนอกเลยอ่ะ
โอ้ แล้วถ้างั้นเดี๋ยวฉันมานะโอเคนางฟ้าอยู่หน้าบ้านเลยครับ
โอ้
ใครที่ว่างตอนเนี้ย
ทางใดหรือจะหมดทางไป
กูออกไปนี่ได้นี่หว่า
เทพ
นางฟ้า
กดอาครับกดอาครับ
ทีนึงครับ
กดอาครับมายืนอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับบักบูนะครับอ้าวบูหายก็จะมานำ <laughs> วันนี้แล้วก็จบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับก็ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเมื่อหลังรับใช้ลูกนะครับเดี๋ยวดีโอซี่จะมาเร็วๆนี่แหละ